สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องหลังจากฝนตกนะครับผมเจ้าโชคก็มาเจอพ่อแล้วนะครับผม ฝนตกแรงๆเมื่อกี้นี่ครับผมพ่อแม่พี่น้องฝนตกแรงมากพ่อแม่พี่น้องเขาก็มาเจอกับพ่อแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาเจอกับพ่อแล้ว เขา เขาอยากเล่นกับพ่อนะพ่อแม่พี่น้องนะแต่บ่าวต๋อยไม่อยากเล่นกับเขากลัวเขาจะไม่กินข้าว ถ้าเรามองเขาเขาจะขี้อายพ่อแม่พี่น้องนะ เวลาเราพูดมากเขาก็จะหยุดกิน เวลาเขา ตกใจเขาก็จะหยุดกินนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า มีคนมาขอแล้วนะครับผมตอนนี้มีคนมาขอคนที่เห็นครั้งแรกกับบ่าวต๋อยนะครับผมเขาไปไล่ เขาจะเดินทางไปไล่ทางเข้าไล่เขาพอดีตรงนั้นน่ะตรงที่บ่าวต๋อยเจอเขาเนาะ เขาก็บอกกับบ่าวต๋อยนะครับเมื่อเช้านี้บอกว่า บอกบ่าวต๋อยว่าขอได้ไหมหมาตัวนี้ <laughs> บ่าวต๋อยก็ไม่กล้ารับปากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เขาบอกว่าเจอวันแรกเนาะนึกว่าเขาจะตายพ่อแม่พี่น้องเนาะนึกว่าเขาจะไม่รอดแล้วเจ้าโชคดีเนี่ย แต่มาเห็นวันนี้ตัวอ้วนนะครับผมตัวอ้วน ในสายพันธุ์ของหมานักล่านะครับผม เขาถือว่าอ้วนแล้วขนาดนี้นะครับ เขาก็เลยขอบ่าวต๋อยเพราะว่าหน่วยก้านเขาจะดีพ่อแม่พี่น้องนะหน่วยก้านเขาจะดีแล้ว เขาดูแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องถ้าพรานป่าประจำหมู่บ้านกกอกเขาจะดูแป๊บเดียวว่าลักษณะของเขาเนี่ยมันจะ ยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าหมา เก็บได้แบบบ่าวต๋อยน่ะ ถ้าหมาแบบไปเจอโดยบังเอิญแบบนั้นน่ะมันจะพานเนื้อมากพ่อแม่พี่น้องนะ แล้วเขาดูลักษณะแล้ว ก็เขาอยากได้โอเคนะครับผมเขาดูแป๊บเดียวครับถ้านายพรานเขาจะรู้แป๊บเดียว สมัยแต่ก่อนนะครับเขาล่าสัตว์นะครับผมจะเป็นหมูเป็นเก้งเป็นกวางเป็น เป็นเห็นอ้มเป็นอะไรเนี่ย เขาจะเก่งมากนะคนนี้นะแต่เขามาเจอเจ้าโชคเขามาขอเมื่อเช้านี้ มาขอบอกว่าทำไมมันอ้วนจัง บอกเอ้า ก็อ้วนแบบนี้นะเขาก็เลยบอกว่าให้ซะนะบอกบ่าวต๋อยก็ไม่กล้านะครับผมกลัว FC จะว่าบ่าวต๋อย เขาบอกว่าหมาตัวนี้น่ะ ดูหน่วยก้านดูอะไรแล้วมันจะเป็นหมาที่ล่าเนื้อที่เก่งกาจที่สุดนะครับ แล้วมันถูกลักษณะของเขานะครับ เขาก็เลยอยากขออยากได้ เขาบอกเลยว่ามันหมาถ้าไปได้เก็บมาแบบนี้มันจะพานเนื้อ บ่าวต๋อยก็ตัดสินใจลำบากนะครับว่า บ่าวต๋อยก็เลยบอกว่าโอ้ยคิดดูก่อนเดี๋ยวปรึกษา FC ก่อน เนี่ย แบบนี้เขาถือว่าอ้วนแล้วพ่อแม่พี่น้องถือว่าอ้วนแล้ว ถ้าหมาของ นายพรานเขาน่ะ เอาหน่วยก้านเขาดี และเป็นตัวเมียด้วย เป็นไม่ใช่ตัวผู้ ถ้าตัวเมียก็จะหากินได้เก่งกว่าตัวผู้นะพ่อแม่พี่น้องนะ ถ้าหมานักล่าเขา เขาล่ะ เขาอยากหยอกแต่บ่าวต๋อยไม่อยากหยอกกับเขา เพราะว่ากลัวเขาจะไม่กินข้าวได้เยอะ ไม่กินอาหารได้เยอะ บ่าวต๋อยก็จะพยายามเงียบไว้พ่อแม่พี่น้องนะ พยายามไม่กระดุกกระดิก แต่ฝนตกแรงมากนะพ่อแม่พี่น้องนะ เที่ยวเมื่อกี้นี่ โอ้ ไปดูไลฟ์สดบ่าวต๋อยเลยนะครับผมไปดูไลฟ์สดบ่าวต๋อยเมื่อกี้นี่โอ้ยแรงมากนะครับผม มืดตึ๊บไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นต้นไม้ไม่เห็นภูเขาเลย มืดไปหมดเลย เขากินดีนะครับผมเขากินดี เวลาเม็ดอาหารตกเม็ดหนึ่งเขาจะเก็บกินเลยพ่อแม่น้อง เพราะว่าเขารู้จักคุณค่าของอาหารที่ FC ส่งมาให้เขา เขาจะขอบคุณ ด้วยความรักความเมตตาของ FC เขา เขาก็จะอยู่แบบมีความหวังแล้วพ่อแม่พี่น้องนะเขาจะอยู่แบบมีความหวังเขาจะ นู่นนี่นั่น เม็ดหนึ่งเขาก็เก็บกินเนี่ย เขาไม่ให้เหลือแล้วพ่อแม่พี่น้อง เขาสำนึกในบุญคุณนะครับ FC ที่ส่งมาให้เขา นอกจากเขาไม่เห็นแค่นั้น เอาละ เขาได้ทีละ เขาได้ทีละ เขาได้ทีเขาละ สวัสดีครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับผม กดกระดิ่งนะพ่อแม่พี่น้องนะ กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม